ไม่สวยออกบ้านไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวแม่ด่า ปลาคอแหม
เอาแต่
ปลาโถ
ไม่เกี่ยวไงว่าบอกกัน
ปลาคอแหม คันเป็นผัวกูใหญ่ซ้ำนี่เด้อ กูจะกราบเศร้ากราบแรงพุ่นนะ มันผัวข่อยมาคือปลารดไปเอา ที่แม่ เนาะมันผัวข่อยคือปลารดนี่เลย
เอาไม่หวานมาแล้ว
เนาะ
เอาคนสวย
สะอ่อนเนาะ
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
แม่นันที่จงอางมาเนาะค่ะ
โอ้ยที่สุดค่ะมดโตมดโตค่ะ
อันนี้มายังค่ะ
มาเดินตลาดค่ะชุดเดินตลาดค่ะมาแบบ
ราชนิกูลค่ะ
สวัสดีนางเอกเบลด้วยนะคะ
ไม่สวยออกบ้านไม่ได้เดี๋ยวแม่ด่าค่ะ
คอยเมีย
อันนี้นางเอกเบลค่ะ อันนี้แม่พัดค่ะ
ไกลบ้าง
ใกล้สุดแล้วสารว่า
ป้า
ธุรกิจใกล้ดี
มาลากลงไปกินแนะนำไม่ได้ปนะพ่อค่ะว่า บ่ค่อยมากินใกล้ค่ะมากินแต่ไข่ค่ะ ไข่หำแห้งมากค่ะ นี่ มาเดินตลาดอย่างนี้นะไม่เคยมาเลยนะ ปกติแล้วไปเดินแต่ห้าง ไปเดินแต่ซุปเปอร์มาร์เก็ต มาตลาดอย่างนี้โอ้ ไม่ค่อยคุ้นชินเลยเพราะว่าปกติแล้วอยู่กรุงเทพเป็นจำนวนมาก ไม่ค่อยมาหรอกค่ะภาคอีสานเนี่ย ปกติก็อยู่แต่กรุงเทพเป็นจำนวนมากว่าไทยก็ไม่ค่อยจะลึง สังเกตจากสำเนียงนะคะไม่ตกลาซักคำค่ะ เที่ยวไปเที่ยวมาจนลึงแล้วล่ะค่ะ โควิดตายย้อนกระเทยแหละว่าสันคุณแม่ว่า เอาละนาด
เอาล่ะ